สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ช่อง MJ CB650R นะคะหรือว่า MJ Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับมิวกับพี่ถั่วอีกตามเคยนะคะ วันนี้มีภารกิจหนึ่งอย่างที่เราอยาก เป็นเรื่องของแบบความหิวของเราเองแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อหมูปิ้งนะคะ ซึ่งเป็นร้านน่าจะเด็ดแหละ ที่เราเห็นแบบพี่ๆเขาแบบที่ขับรถพ่วงรถ10ล้ออะไรเนี้ย เออแวะเยอะแวะเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูกัน ตามมาตามมา วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนอะ ก็ยังมีรถแล้วก็มีคนทำงานก็ยังทำงานเก็บกันทุกคนแหละ แต่เราแอบว่างไงเราก็เลยแบบอยากกินหมูปิ้งแต่เช้าเลย นี่ เดี๋ยวเราต้องไปดูแล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเราก็จะวนๆอยู่แถวนี้แหละช่วงนี้ ด้วยความที่ตังค์ไม่มีด้วย <laughs> กระเป๋าแห้ง คลิปก็จะดูแบบไม่ค่อยมีสาระอะไร ฟิวฟิวฟิว อ้าว ถ้าถูกหวยเดี๋ยวมาจัดคันนี้กันนะคะ เขียวๆเมื่อกี้ เอามาเป็นเพื่อนพี่ถั่ว ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย น้องถั่วเขียวไหม คือทุกคนเป็นเหมือนเราป่ะแบบ มีรถแล้วแบบ ไม่ได้อยู่ติดห้องอ่ะวันหยุดอ่ะคือแบบต้องได้ออกไปอ่ะไม่ได้ออกไปก็แบบ ต้องได้ล้างอ่ะเอออย่างน้อยๆก็ต้องได้ล้างอ่ะ คือไม่รู้อ่ะ เหมือนเสพติดไปแล้วอ่ะ อยู่ไม่ติดห้องอ่ะ แค่ได้ออกขับมาหน้าปากซอยนี่ก็แบบเออโอเคละดีกว่าไม่ได้ไปไหนเลย อะไรมันจะอยากกินไกลขนาดนั้นเนี่ย อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยทุกคน เราก็ใกล้จะถึงร้านแล้วเห็นอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าหมูปิ้งเขาไม้ราคาเท่าไหร่ น่ากินไหมอร่อยไหม ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเข้าร้านอะไรที่มันแบบแพงๆหรอกเนี่ยร้านประจำแบบเนี้ยแหละ เจอไปไหนก็แวะอ่ะ นี่ลูกค้าเขาเยอะเด้อ ตามมาดูตามมาดู นี่หมูปิ้งเขาไม้ละ5 บาทเองนะทุกคน แพงสุดก็น่าจะ10 บาทอะนี่ที่เราจับอยู่นี่ก็เป็นไม้ละ5 บาทอะ น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกก่อนนะ อย่าโฟกัสที่กระเป๋าตังค์เรานะคะ ช่วงนี้ เข้าขั้นวิกฤตแล้วแหละ น่าจะไม่ต้องใช้กระเป๋าตังค์ละ ไม่ต้องมีละ ตังค์ไม่มีจะใช้ละ <laughs> นี่เราได้หมูปิ้งแล้วเราก็จะไปหาที่กินหมูปิ้งของเรา ห้อยไว้ไหนดีอะ เอาไว้ตรงนี้ละกัน ใช้มันเป็นประโยชน์หน่อยที่ตั้งกล้องเนี่ย ใจไม่รักอย่าซื้อขี้นะคะ ตากทั้งแดดทั้งฝนทั้งลม น้ำมันก็ต้นเดือนก็เต็มถังนะคะ ก็หลังๆนี่แบบ100-200ยังไม่กล้าเติมเลย แพงเกิน ไปไปไปหาที่นั่งชิลๆกินหมูปิ้ง บรรยากาศวันนี้ก็จะดีๆหน่อยแหละ ครึ้มๆไม่แดดมาก หรือว่าอาจจะยังเช้าอยู่ก็ได้ สายๆมาก็ไม่แน่เหมือนกัน นั่นหมอกหรือควัน
อ้าว ในที่สุดนะคะเราก็ได้หมูปิ้งเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งกินตรงนี้เลยแหละ เก็บหัวก่อน วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรานะคะ ชิวๆนะคะ ดูไม้ละ5 บาท ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะ เราขับรถผ่านเราก็จะเห็นพี่ๆที่ขับรถแบบรถพ่วงรถ10 ล้ออะไรแบบนี้แวะเยอะมาก กินข้าวกับผู้ชาย <laughs> บ๊ายบาย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากหาของกินค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าครั้งหน้าพวกเราจะพาไปไหนบ้างนะคะ พาไปดูว่าวันหยุดเราทำอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบาย